สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ชายทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับลังอ่าลังลุ้นลังกองบุญธรรมดานะครับนะเป็นลังอ่าลังปกตินะครับไม่ใช่ลังน้ำเลิกนะพี่นะลังน้ำเลิกเราเปิดไปแล้วครับอัปเดตไปเมื่อวานนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเป็นลังธรรมดาลังกองบุญลุ้นโชคนะครับวันนี้ครับมาแบ่งปันพี่น้องในราคาแบ่งปันนะครับนะสำหรับลังกองบุญนะครับนะฮะจะแบ่งปันลุ้นอยู่ที่ลุ้นละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับลุ้นละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองลุ้นขึ้นไปนะครับไม่สองลุ้นขึ้นไปจะคิดแค่เพียงองค์ละสองร้อยบาทนะครับถ้าสองลุ้นขึ้นไปจะคิดเพียงแค่องค์ละสองร้อยบาทนะครับแต่พี่ท่านใดอยากลุ้นหรือที่พี่ท่านใดนะฮะอยากนะฮะชมนะฮะว่านะปิดตามเนื้อก็สามารถชมได้ส่วนลังนี้ผมจะเปิดให้เลยวันนี้ส่วนลังนี้นะครับผมจะนำไปแปะเลขหนึ่งถึงร้อยนะครับให้พี่ๆเอาไปลุ้นกันเองนะครับแยกกันเลยนะครับวันนี้จัดมาให้สองลังตอนแรกกะไม่เอามาพี่นะฮะแต่จัดมาให้สักหน่อยนะครับนะจัดมาให้สักหน่อยนะครับนะนะฮะเดี๋ยวมารับชมไปพร้อมกันพี่ชายนะครับนะนี่คือลังที่เราจะแกะอันนี้คือลังที่พี่เอาลุ้นนะพี่เลือกได้เลยเลขหนึ่งถึงหนึ่งร้อยนะครับเลือกได้เลยลุ้นละสองร้อยห้าสิบบาทสองลุ้นขึ้นไปนะครับเหลือลุ้นละสองร้อยนะราคาพิเศษเลยพี่นะครับนะราคาแบ่งปันนะครับพระเพิ่งออกเมื่อวานพี่ชายพระเพิ่งออกเมื่อวานนะครับเดี๋ยวน้องขออนุญาตแกะเลยแล้วกันนะครับแกะซีลเดิมเลยแล้วกันนะครับ นี่ฮะ นะครับเดี๋ยวเรามารับชมมาพร้อมกันนะครับพี่ชายนะครับ แป๊บนะครับ นี่ฮะมีใบรายการอยู่นี่ฮะ โอเคนี่ฮะ ปึ๊บโอ้โห นี่ฮะ เดี๋ยวมารับชมมาพร้อมกันพี่ชายนะครับอันนี้น่าจะเป็นรายการสัมมนาคุณยกลังนะครับ น่าจะเป็นสัมมนาคุณยกลังนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะเทให้เห็นเห็นเลยนะครับเทให้เห็นเลยพี่ชาย นี่ฮะเดี๋ยวเราจะมา หยิบอีกทีนึงนะครับนะยี่สิบองค์นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดรายการสัมมนาคุณนะฮะให้พี่ๆได้รับชมก่อนนะครับนี่ฮะ มาชมรายการแรกครับรายการนี้เป็นรายการสัมมนาคุณยกลังนะครับ รายการแรกเปิดขึ้นมาฮะ โอ้โห รายการนี้เป็นตัวตะกั่วนะครับหน้ากากปิดทองคำแท้ฮะ นะฮะสัมมนาคุณยกลังครับ เลขโค้ดเบอร์หมายเลขเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ เลขโค้ดเบอร์หมายเลขเจ็ดสิบเอ็ดครับรายการนี้เป็นรายการสัมมนาคุณนะครับ นี่ฮะเนื้อตะกั่วหน้ากราบปิดทองคำแท้นะครับ ฝังเพชรนะครับด้านหลังนะฮะ นี่ฮะรายการนี้แบ่งปันพี่ๆนะครับแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับนี่ฮะรายการสัมมนาคุณทั้งรังผมขอวางงี้นะเดี๋ยวที่เหลือนะครับเรามาจับรายการ คะ อ่ารายการลุ้นกันเลยแล้วกันนะครับมาฮะมารายการลุ้นนะฮะเดี๋ยวหยิบคะเลยพี่ชายนะครับรายการลุ้น มาฮะ ยี่สิบรายการนะครับมาฮะเดี๋ยวเรามาชมมาพร้อมกันพี่ชายนะครับรายการลุ้น โอเคครบแล้วอ่ะ มาฮะยี่สิบรายการเดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันพี่ชายนะครับเรามาชมพร้อมๆกันนะฮะส่วนพี่ท่านใดนะครับนะรายการลุ้นนะลุ้นได้เลยนะเลือกเลือกมาเลยหนึ่งถึงร้อยนะฮะเดี๋ยวผมแปะสติกเกอร์เลขไว้ให้นะครับมารายการแรกกันเลยพี่ชายนะรายการที่หนึ่งครับรายการนี้เป็นรังลุ้นโชคนะฮะเป็นรังแรกธรรมดานะครับไม่ใช่รังน้ำเลิกรังน้ำเลิกเหลือตอนเดี๋ยวผมจะไปอัปเดตให้เรื่อยๆแล้วกันนะครับ รายการแรกนะครับไปเปิดออกมาเป็นเนื้อขาวสมเด็จโรยพลอยฝังมุดนะนี่ฮะ นี่ เลขคุณเบอร์หนึ่งแปดสามครับนี่ฮะก้อนน้ำทองนะครับเนื้อขาวสมเด็จนี่ครับ เลขคุณเบอร์หนึ่งแปดสามครับนะรายการนี้นะครับขอแบ่งปันพี่ๆเนี่ยที่ นี่ฮะสองร้อยบาทนะครับเอาไปสองร้อยบาทครับพี่ชายนะครับพร้อมจะส่งนะฮะพร้อมจะส่งนะครับ ยกคู่นะองค์ไหนสองร้อยยกคู่สามร้อยห้าสิบบาทได้นะพี่นะครับองค์ไหนสองร้อยยกคู่สามร้อยห้าสิบบาทได้เลยครับพี่นะฮะรายการที่สองเปิดมาครับโอ้โหรายการนี้สวย นะฮะรายการนี้สวยครับ รายการนี้เป็นเนื้อพญาเสือขาวองค์ดำตะกรุดเงินแท้เนื้อพญาเสือขาวตะกรุดดำนะฮะ เลขโค้ดเบอร์เลขแปดสิบเก้านะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขแปดสิบเก้านะครับนะนำเลิกจะตอกข้างๆพี่แต่นี้ถ้าเป็นรังธรรมดาจะ ตอกปั๊มอยู่ด้านล่างนะครับ รายการนี้นะครับขอแบ่งปันพี่ๆนะครับที่สามร้อยบาทนะครับตะกรุดเงินนะพี่นะตะกรุดเงินนะครับรายการที่สองนะครับ รายการที่สองครับ มาฮะ รายการที่สองเปิดขึ้นมาครับพี่โอ้โห นี่ฮะ รายการที่สองครับรายการนี้เป็นเนื้อพญาเสือขาวองค์ดำตะกรุดเงินสีหนึ่งดอกฮะนี่ฮะโอ้โหเนี่ยสามร้อยบาทนะพี่ชายเลขโค้ดเบอร์มาเลขโอ้โห ไม่ใช่สามร้อยนะพี่รายการนี้เป็นรายการพิเศษตอกพิเศษครับ เลข code number หมายเลขตองเก้าฮะ รายการนี้ตองเก้าผมขอที่สี่ร้อยบาทนะครับรายการนี้รายการพิเศษตองเก้าผมขอที่สี่ร้อยบาทครับพี่ชายนะครับสี่ร้อยบาทนะครับพอนะฮะส่วนรายการนี้รายการที่สอง สามร้อยบาทนะฮะพี่สามารถเอาไปจับคู่ได้สามร้อยบาทสามารถจับคู่เป็นห้าร้อยบาทได้นะครับนะนี่เป็นรายธรรมดานะครับแต่สวยนะไม่แพ้กันนะครับ นี่ฮะไปเลือกได้เลยพี่ชายนะครับส่วนองค์ตองเก้าผมขอที่สี่ร้อยบาทแล้วกันนะครับเพราะเป็นรายการพิเศษนะพี่ชายนะฮะ มาลุยกันต่อครับพี่ชายนะรายการถัดไปครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สี่ฮะ รายการที่สี่เปิดออกมาครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาว่านองค์แดงปักมุกฮะ เนื้อมหาว่านองค์แดงปักมุกฮะเลขคนเบอร์หนึ่งเจ็ดสองครับเลขคนเบอร์หนึ่งเจ็ดสองครับรายการนี้ขอแบ่งให้พี่ๆนะครับที่สองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทครับพี่ชายนะครับ สามารถจับคู่สามร้อยห้าสิบบาทได้เลยนะพี่นะเลือกได้เลยนะครับ ต่อมาฮะรายการที่ห้าครับโอ้โห รายการที่ห้าเปิดมาเป็นเนื้อขาวสมเด็จตะกรุดเงินแท้หนึ่งดอกโรยว่านโอ้โหโรยว่านนั้นหนาเลยพี่นะเรียกเลขคนต้องเบอร์หมายเลขสอง หนึ่งฮะเลขคนต้องเบอร์หมายเลขสองหนึ่งพี่ดูนี่ ดูว่านนะครับว่านนั้นหนาสวยๆเลยรายการนี้ผมขอสองร้อยเอ้ยรายการนี้ผมขอสองร้อยห้าสิบบาทขอสองร้อยห้าสิบบาทพี่ชายรายการที่ห้านี่ฮะ ต่อมารายการที่หกครับรายการที่หกเนื้อกากยายักษ์นะฮะคุกว่านเหลืองแสงตะกรุดเงินแท้สามดอกฮะ เลข code number หมายเลขสองรองแม่ทัพครับเลข code number หมายเลขสองรองแม่ทัพพี่ชายรายการนี้ตะกรุดเงินสามดอกเนื้อเนี่ยฮะกากดำจากยายักษ์นะฮะรายการนี้ผมขอแบ่งปันให้พี่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะตะกรุดสามดอกนะครับตะกรุดเงินแท้สามดอกเลยนะครับสายงานคลาสสิกห้ามพลาดนะครับสายงานคลาสสิกห้ามพลาดหรือพี่เอาองค์นี้ไปจับคู่กับองค์อื่นนะครับทักมาได้พี่นะฮะทักมาได้เลยเดี๋ยวดูราคาพิเศษให้นะครับ ต่อมาเนื้อจินดามณีนะฮะโรยมวลสารโรยพลอยเสกครับโรยมวลสารโรยพลอยเสกพี่เลข code number หนึ่งสองหกครับเลข code number หนึ่งสองหกครับรายการนี้เอาไปสองร้อยบาทพี่ชายรายการที่เจ็ดเอาไปสองร้อยบาทนะครับส่วนใครซื้อรุ่นนะฮะรุ่นละสองร้อยห้าสิบบาทถ้าซื้อรุ่นสองรุ่นขึ้นไปรุ่นละสองร้อยเท่านั้นนะพี่นะแต่ถ้าพี่พี่ใจนะครับยกสิบผมแถมให้สี่ฮะยกสิบผมแถมให้สี่ครับนี่ฮะคุ้มๆนะครับ ยกสิบผมแถมให้อีกสี่องค์นะฮะ ยกสิบมีของแถมให้นะครับยกสิบผมมีของแถมให้อีกสี่องค์นะฮะเดี๋ยวดูของแถมให้นะครับไม่ได้แถมรุ่นนะพี่นะนี่ เดี๋ยวดูของแถมรุ่นนี้เนี่ยพี่เดี๋ยวแถมรุ่นนี้ไปให้อีกสี่องค์ เลขคนเบอร์มึงหนึ่งสี่สามครับรายการนี้ฝังพลอย นี่ฮะพลอยแน่นจัดที่องค์นี้นะฮะรายการนี้เอาไปสองร้อยบาทพอพี่ชายรายการที่แปดนะครับเอาไปสองร้อยบาทพอฮะ จับคู่สามร้อยห้าสิบ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่เก้าครับรายการที่เก้าเปิดออกมาครับรายการนี้เป็นซุ้มนะฮะหน้าทองใส่ลุงซุ้มหน้าทองปิดทองโรยพลอยฮะ รายการที่ปิดทองด้านหลังด้วยนะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งสี่สองครับอุ้ยรายการนี้สวยจังนะครับรายการนี้สวยจังไม่มีในรังนำเลิกนะองค์นี้ นี่ฮะรายการนี้ขอแบ่งปันให้พี่นะครับที่สองร้อยยี่สิบบาทในองค์นี้ขอสองร้อยยี่สิบบาทพี่นะสวยจริงนะครับต่อมารายการที่สิบครับ รายการที่สิบเปิดมารายการนี้เป็นเนื้อเขียวโภคทรัพย์ปัดทองฮะ ปัดนาคฝังพลอยครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่สิบห้าเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่สิบห้ารายการนี้สองร้อยบาทครับรายการนี้สองร้อยบาทครับพี่ชายรายการที่สิบนะครับ ต่อมารายการที่สิบเอ็ดครับรายการที่สิบเอ็ดเปิดออกมาครับ รายการนี้เป็นเนื้อว่านไพลดำนะครับปัดทองฝังทองไหลฮะ ฝังทองไหลครับเลขโค้ดเบอร์นะครับหมายเลขหนึ่งสี่สองครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขหนึ่งสี่สองครับรายการนี้สองร้อยบาทนะครับนะจับคู่สามร้อยห้าสิบบาทได้เลยพี่ชายนะครับซื้อฝากญาติพี่น้องได้เลยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะรายการถัดไปครับรายการนี้เป็นเนื้อเขียวโภคทรัพย์ลงรักปิดทองครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์หนึ่งแปดแปดนะครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งแปดแปดครับรายการนี้สองร้อยบาท นะครับสองร้อยบาทครับพี่ชายนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่สิบแปดนะฮะ เอ้ยรายการที่สิบสามโทษทีพี่ รายการที่สิบสามครับรายการนี้เป็นเนื้อสายลุ้งนะฮะประกายองค์แดงนะฮะโรยพลอยอกเงินครับนี่ อกเงินนะครับเลขคนเบอร์เก้าสิบสี่นะครับองค์นี้ขอสองร้อย แปดสิบบาทนะครับขอสองร้อยแปดสิบบาทพี่ชายอกเงินนะครับ ต่อมารายการที่สิบสี่ครับ รายการที่สิบสี่เปิดขึ้นมาพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดตะกรุดเงินสามดอกโรยพลอยฮะ ตะกรุดเงินสามดอกโรยพลอยครับพี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสองหนึ่งรายการนี้เอาไปสามร้อยครับรายการนี้เอาไปสามร้อยบาทครับนะเงินสามเงินสามดอกเลยพี่ชายนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบห้าครับ รายการที่สิบห้าเปิดขึ้นมา เฮ้ย เซอร์ไพรส์ตะกั่วไม่ตัดปีกฝังพลอยโอ้โหมานี่ฮะ นี่พี่ชาย รายการเซอร์ไพรส์ครับตะกั่วไม่ตัดปีกฝังพลอยเขียวฟ้าสร้างเก้าองค์นะฮะโอ้โหนี่ฮะ สร้างเก้าองค์พี่ชาย มาเลยครับรายการเซอร์ไพรส์พิเศษนะฮะ โอ้โห นำฤกษ์หนึ่งศูนย์ครับนะ นี่คือตะกั่วลองพิมพ์แน่เลยผมว่าพี่ ใช่ไหม เนี่ยไม่ตัดปีกอะ เลข code number หมายเลขสิบครับตะกั่วลองพิมพ์เนี่ยฮะ เป็นรายการนำฤกษ์พิเศษให้นะเซอร์ไพรส์กับลังลังกองบุญนะครับ โอ้โหมาแล้วฮะ เซอร์ไพรส์พิเศษหนึ่งองค์ครับองค์นี้นะครับผมขอเป็นปันที่หนึ่งพันห้าร้อยบาทพอฮะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทพอพี่รายการเซอร์ไพรส์พิเศษครับ โอ้โหสุดเลยครับ อี พี นี้ อี พี แรกสุดๆเลยครับ มาลุยกันต่อพี่ชายนะรายการถัดไปรายการที่สิบหกครับ รายการที่สิบหกเปิดขึ้นมาครับ รายการนี้เนื้อฟ้ามหานิยมโรยพลอยปิดทองครับรายการนี้สองร้อยบาทนะครับเลขคนเบอร์หนึ่งศูนย์สามครับสองร้อยบาทพร้อมจะส่งพี่ชายให้ค่าส่งก็หกสิบเจ็ดสิบแล้วพี่ชายนะครับน้องเหลือองค์ร้อยสามสิบบาทถูกไหมฮะ นี่คือราคาพิเศษแล้วพี่ชายนะครับราคาพิเศษเลยนะครับต่อมาครับรายการนี้เนื้อมหาว่านองค์แดงปัดมุกฝังเพชรนะฮะ เลขคนเบอร์หนึ่งศูนย์สามครับรายการนี้สองร้อยบาทเช่นเดียวกันพี่รายการที่สิบเจ็ดครับ ต่อมาครับรายการที่สิบแปดนะครับ รายการที่สิบแปดเปิดขึ้นมาครับพี่รายการนี้นะครับเป็นเนื้อ ไผ่ดำปัดทองฝังทองไหลครับเลข code number หมายเลขเก้าศูนย์นะครับรายการนี้สองร้อยบาทเช่นเดียวกันครับสองร้อยบาทเช่นเดียวกันครับพี่ชายรายการที่สิบแปดนะครับ ต่อมารายการที่สิบเก้าฮะ รายการที่สิบเก้าเปิดออกมารายการนี้เป็นเนื้อผงธูปโรยมวลสารนะครับเนื้อผงธูปโรยมวลสารเลข code number หมายเลขสี่สิบสี่รายการนี้สองร้อยบาทจับคู่สามร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมพี่ชายนะครับ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบฮะ รายการที่ยี่สิบเปิดขึ้นมาครับพี่โอ้โห รายการนี้ the best อีกแล้วฮะ รายการนี้เนื้อว่านน้ำตาลตะกรุดเงินแท้หนึ่งดอกโรยว่าน รายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพอพิเศษให้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพอครับรายการที่ยี่สิบนะครับวันนี้ก็มีทั้งหมดยี่สิบรายการพี่ชายลองเลือกชมดูนะหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรน้องได้เลย สำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณที่ท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ